สวัสดีครับ ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Detective Code M ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งปริศนา และคดีลึกลับที่ซับซ้อนจนคุณต้องเกาหัว วันนี้เราไม่ได้มาแค่เล่าเรื่อง แต่เราจะมาไขคดีที่เริ่มต้นจากวัตถุธรรมดาๆที่คุณอาจมองข้ามไป นั่นคือแว่นตาครับ ใช่แล้วครับ แว่นตา คุณอาจจะคิดว่าแว่นตามันจะมีอะไรน่าสนใจ แต่วันนี้ผมจะพาคุณไปพบกับคดีที่ แว่นตาคู่นี้ไม่ธรรมดา มันคือแว่นตาที่ซ่อนความลับดำมืดเอาไว้ ลองจินตนาการดูสิครับ ในค่ำคืนที่เงียบสงัด เสียงกรีดร้องดังขึ้น ท่ามกลางความมืดมิด และเมื่อแสงไฟส่องไปที่เกิดเหตุ สิ่งเดียวที่พบอยู่ข้างกายเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย คือแว่นตาเก่าๆคู่หนึ่ง แว่นตาที่ดูเหมือนจะไม่มีพิษมีภัย คู่นี้กลับกลายเป็นเบาะแสชิ้นสำคัญที่สุดในคดีฆาตกรรมสุดพิศวง ไม่มีร่องรอยการงัดแงะ ไม่มีพยาน ไม่มีอะไรเลย นอกจากแว่นตา มันเป็นไปได้ยังไงกัน แว่นตาคู่นี้มีความสำคัญอะไรกันแน่ และใครคือฆาตกรตัวจริงที่ทิ้งปริศนาชิ้นนี้ไว้ เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะเรากำลังจะกระโดดเข้าสู่ใจกลางของคดีปริศนาแว่นตาสายสืบคดีลับในเงาเลนส์ที่จะทำให้คุณต้องคิดแล้วคิดอีก มาร่วมกันไขรหัสลับครับ คดีนี้เริ่มต้นขึ้นในคฤหาสน์เก่าแก่ ใจกลางเมืองหลวง คุณธนินทร์มหาเศรษฐี นักสะสมของเก่าผู้ลึกลับ ถูกพบเป็นศพในห้องทำงานส่วนตัวของเขา สภาพศพไม่มีบาดแผลภายนอก หน้าตาบ้านโลหลวงมาตี ตำรวจมาก่อนประเทศไทยคณีแนดูมุเน็ตคบเมืองปอด มองภูมาจากโหนเต่ามาเต็ดคนผู้งาน คนที่สามารถแก่แยกเป็น